ลองดูตัวอย่าง บนกระดานให้จดไม่เสร็จรีบจดอนุโพธแสงทอง ข้อสี่ ข้อสองย่อย ว่าพื้ พร้อมหรือยัง น้องครับ วงเล็บแรกเขาเรียกว่ามีสองพจน์ วงเล็บที่สองเรียกว่ามีสองพจน์ หลักการคูณพหุนามคือให้เอาแต่ละพจน์ของตัวตั้ง คูณด้วยแต่ละพจน์ของตัวคูณ น้องครับให้น้องเอา สาม เอ็กซ์ ไปคูณกับพจน์ที่หนึ่ง คูณกับพจน์ที่สอง แล้วก็เอาพจน์ที่สองของตัวตั้งก็คือลบ สี่ วาย ไปคูณกับพจน์ที่หนึ่ง แล้วก็ไปคูณกับพจน์ที่สอง อันตรายนะเด็กๆสิ่งที่เด็กๆต้องระวังก็คือเครื่องหมาย อย่าลืมดูเครื่องหมายข้างหน้าให้ดีครับ เจ้าของร้านบายใจพร้อม สาม เอ็กซ์ คูณห้า เคยเห็นร้านบายใจไหม เดี๋ยวไปดูนะ ออกจากชเวเซ็นเตอร์เสร็จเลี้ยวขวา มันจะมีป้ายร้านตลกตลกอยู่ร้านหนึ่งบาย บายใจ ประมาณนี้ อะไรนะบอยไม้สระอายอยักษ์แล้วก็จอจานไม่อากาศยอยักษ์ เจ้าของร้านนั่งอยู่นู่นนู่นนู่นเสื้อขาว ขอเสียงเจ้าของร้านหน่อยครับ ดูดูดูเขาไม่อยากเปิดเผยตัวจริง คุณแม่เขาขอร้องมา
พี่เบ้งตัดใจออกเติมไม่ ไม่บาย
อ้าวพอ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  น้อง สาม เอ็กซ์ คูณ ห้า เอ็กซ์ ครับได้อะไรฮะสามคูณห้าได้อะไรฮะ สิบห้า x คูณ x ได้อะไร x กำลังสองโอเคนะ อ่ะน้อง สาม เอ็กซ์ คูณลบหก y สามคูณลบหกได้อะไรฮะ สามคูณลบหกได้อะไรฮะสามคูณลบหกได้ลบสิบแปด x คูณ y ได้ x y น้องพร้อม ลบ สี่ y คูณ ห้า x ลบสี่คูณห้าได้ลบอะไรยี่สิบ y คูณ x ที่เขียนใหม่เป็น x y ก็ได้ น้องลบ สี่ y คูณลบ หก y ลบคูณลบเป็นบวก สี่ หกเท่าไหร่ยี่สิบสี่ y คูณ y ได้อะไร y กำลังสอง นำพจน์ที่คล้ายกันมาลบกันเด็กน้องมินพร้อม ลบสิบแปดไปลบยี่สิบติดลบมากขึ้นเป็นอะไรฮะ สิบห้า x กำลังสองลบอะไร สามสิบหก xy บวกยี่สิบสี่ y กำลังสอง อ่าทำความเข้าใจครับ ทำความเข้าใจครับ ต่อไปข้อสาม อนุโพธลองทำ ลองทำดูครับคุณแม่ขอร้อง
ไม่บายใจ ตัดใจออก
ข้ออะไรนะ เออได้สามแปดแล้วน้องนี่บอกพี่มั่วเราโอ้โหพี่อุตส่าห์คิดถูกแล้วอย่างนี้ ได้ฮะ ลบสามแปดมัวแต่บายใจไง
เติมบวกเลย
ต่อไปข้อสามครับ
ไม่บายเลย
มิงกี้ รีบทำครับ
ไม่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 ชื่อร้านเต็มบาทเลย
น้องครับ รีบทำไม่เอา
เจ้าของร้านชื่อเต็ม ชื่อบาท
น้อง
เติมร้านเลยไหม
อ่าข้อสามครับ เร็ว ต้องคิด A ลบสอง คูณด้วย A ลบห้า ตัวตั้งมีสองพจน์ ตัวคูณมีสองพจน์ น้องๆครับ น้องๆครับ A คูณ A ได้ A กำลังสอง A คูณลบห้าได้ ลบ ห้า A ดูเครื่องหมายดี ต่อไปน้องเครื่องหมายหน้าสองนี่มันเป็นลบนะลบสองคูณ A ได้ลบสอง A อันตรายนะเด็กๆลบสองคูณลบห้าครับเด็กๆครับลบคูณลบเป็นบวกสองคูณห้าเป็นเท่าไหร่ สิบ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงเป็น A กำลังสอง ลบด้วย เจ็ด A แล้วบวกด้วยสิบครับเด็กๆผู้น่ารัก ต่อไปครับเด็กๆนะข้อสี่ครับ คิดเร็ว
ไม่บายใจไม่บายใจตลอด แอบมองอะไร ไม่บาย
ข้อสี่ครับ สอง เอ บวก สาม บี คูณด้วย ห้า เอ ลบ หก บี น้องๆครับ สอง เอ ไปคูณกับ ห้า เอ สองคูณห้าเป็นเท่าไหร่สองคูณห้า สองคูณห้าเป็นเท่าไหร่ครับเด็กยอสองห้าสิบนะฮะ A คูณ A ได้ A กำลังสอง สอง A คูณลบ หก B เด็กสะเดา สองคูณลบหกได้ลบสิบสองครับเด็กสะเดา A คูณ B ได้ เอ บี ทำความเข้าใจครับ สาม บี คูณ ห้า เอ บวกสามคูณห้า สาม ห้าเท่าไหร่ สิบห้า A คูณ B ได้ เอ บี น้อง สาม บี คูณลบ หก บี บวกคูณลบได้ลบ สามคูณหกได้สิบแปด B คูณ B ได้ B กำลังสอง เราจะสังเกตเห็นว่าสี่พจน์นี้ยังมีพจน์ที่คล้ายกัน เราต้องนำพจน์ที่คล้ายกันนั้นมาบวกลบกันซะก่อน น้องๆครับลบสิบสอง เอ บี บวกสิบห้า เอ บี สิบ เอ กำลังสอง บวก สาม เอ บี ลบสิบแปด บี กำลังสอง น้องๆครับจบ ต่อไปข้อห้าครับจะเป็นสองพจน์คูณสามพจน์